สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับมีการคำนวณออกมาคำนวณโปรแกรมคำนวณอะไรต่างๆแล้วลิเวอร์พูลจะจบอันดับที่สามเขาว่าอย่างนั้นนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของไวจ์นัลดุมนะครับที่สโมสรพร้อมที่จะหาตัวแทนใหม่นะครับไม่แคร์ถ้าเกิดว่านักเตะไม่ยอมต่อสัญญานะครับรวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายติดตามได้ในข่าวสารวันนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับตอนนี้มีห้าสาขาในกรุงเทพมหานครนะครับนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีเหม่งจ่ายนะครับช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดไปกินที่ร้านลำบากก็สามารถโทรสั่งนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 นะครับการันตีความอร่อยนะครับฝากผู้สนับสนุนใจดีเอาไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงยาธาตุตาจอมทองนะครับกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อย ท้องอืดท้องเฟ้อช่วยได้รวมไปถึงยาถ่ายหนึ่ง สอง สามเป็นยาถ่ายระบายท้องถ่ายสะดุดนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะทีนี้มาเริ่มต้นไล่เรียงข่าวสารกันไปนะครับมาดูผลการแข่งขัน พรีเมียร์ลีกค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนถือว่าเป็นใจกับลิเวอร์พูลนะครับเอเวอร์ตัน แล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับทีมที่ตามลิเวอร์พูลมาอยู่ด้านล่างเนี่ย เสมอกันเองครับสองต่อสองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยแฮร์รี่เคนยิงได้แล้วก็บาดเจ็บด้วยซึ่งยังไม่รู้ว่าเจ็บหนักเบาพักแค่ไหนแต่ว่าอย่างน้อยท่านพักนัดสองนัดเนี่ยกระทบกับสเปอร์แน่ดังนั้น ต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ของสเปอร์กับเอเวอร์ตันในการลุ้นท็อปโฟร์ค่อนข้างยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับหลังจากสะดุดต่อๆกันนะครับโดยสเปอร์เนี่ยอยู่อันดับเจ็ด ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่สองแต้มแต่ว่าแข่งมากกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งนัดส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยตามหลังลิเวอร์พูลอยู่สี่แต้มนะครับแข่งเท่ากับลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันทีมที่ตามลิเวอร์พูลมาสะดุดไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลิเวอร์พูลเราจะต้องไปลุ้นกันต่อนะครับในสุดสัปดาห์นี้ เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะมีโปรแกรมลงแข่งเราก็ต้อง อ่าลุ้นให้เวสต์แฮมทำแต้มสะดุดแล้วเราก็ต้องทำแต้มแซงเวสต์แฮมไม่ได้แล้วก็ในสัปดาห์นี้เช่นกันเชลซีกับเลสเตอร์เนี่ยมีโปรแกรมเล่นในศึก เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศ ทำให้ถ้าลิเวอร์พูลชนะแล้วเวสต์แฮมสะดุดจะมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะขึ้นไปรั้งอันดับที่สี่ เป็นการชั่วคราวก่อนนะครับดังนั้นสัปดาห์นี้สำคัญมากๆก็เดี๋ยวลิเวอร์พูลจะเตะกับลีดยูไนเต็ดในวันจันทร์นี้ นะครับ ทีนี้ครับมาดูข่าวแรกกันเลยที่ เกิดไว้บนพาดหัวนะครับนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เขาคำนวณโปรแกรมออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลจะเจอ ลักษณะแบบไหนโปรแกรมยากมากน้อยเพียงใดแล้วก็คิดว่าจะจบอันดับเท่าไหร่เมื่อดูจากคะแนน ตารางคะแนนที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยอันนี้มาจาก เว็บไซต์ ไฟว์ สามแปด นะครับเขาเป็นเว็บไซต์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ชอบคำนวณสิ่งต่างๆนานาอยู่แล้วนะครับ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนอกจากไม่ใช่แค่ว่ามีโอกาสจบที่สี่นะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลมีโอกาส จบที่สามเลยด้วยซ้ำเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตามหลังเวสต์แฮมอันดับสี่อยู่สามแต้มแล้วก็ตามหลังเลสเตอร์อันดับสามอยู่เพียงแค่สี่แต้ม นะดังนั้นแต้มมันไม่ห่างครับทีนี้พอดูโปรแกรมที่มัน มันคำนวณออกมาเนี่ยจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยจะเห็นว่า นะลิเวอร์พูลเนี่ย โปรแกรมง่ายสุดเลยโดยมีค่าเฉลี่ยของทีมที่เจอเนี่ยอยู่ที่ หกสิบแปด point เขาคิดมาเป็น point ของเขา หกสิบแปด point รองลงมาเป็นสเปอร์เจ็ดสิบ point นะครับเวสต์แฮมเจ็ดสิบเอ็ด point เลสเตอร์เจ็ดสิบสอง point เอเวอร์ตันเจ็ดสิบหก point แล้วก็เชลซีเจ็ดสิบเก้า point อ่านะครับลิเวอร์พูลของเราเนี่ยเดี๋ยวมีเจอลีดเจอนิวคาสเซิลเจอแมนยูเจอเซาท์เจอเวสต์บอมเจอเบอร์ลี่เจอพาเลซมันเหมือนกับว่าพอเออพอเราดูโปรแกรมไปจริงๆอ่ะของเรามันไม่หนักเท่าไหร่นะอ่ะแล้วเราลองดูเชลซีครับเชลซีเนี่ยเจอไบรตันเจอเวสต์แฮมซึ่งเป็นคู่แข่งแย่งท็อปโฟร์กันเองเนี่ยเจอฟูลแลม นะเจอแมนซิตี้เจออาร์เซนอลนะครับเจอเลสเตอร์โอ้โหแล้วก็เจออาร์เซนอลวิลล่าเออดูหนักหนักจริงว่ะคือผมว่าคอมมันไม่ได้คำนวณมั่วนะหรืออย่างเลสเตอร์เนี่ยเจอเวสต์บอมเจอพาเลซเจอเซาท์ใช่ไหมเจอนิวคาสเซิลและสามนัดสุดท้ายนะเลสเตอร์เจอแมนยูไนเต็ดเจอเชลซีเจอสเปอร์ อ่านะครับดังนั้น อันนี้คือสิ่งที่เขาคำนวณออกมาแล้วก็เขาคำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสจบได้ไปเล่นในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยไม่ว่าจะที่สามหรือที่สี่ก็ตาม ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือเนื้อหาข่าวสารที่นำตามมาฝากเพื่อนๆวันนี้แล้วก็ส่วนที่ผมจะนำมาเสริมก็คือเดี๋ยวเราจะเจอกับแมนยูด้วยใช่ไหมซึ่งมันเหมือนจะเป็นโปรแกรมที่หนักที่สุดเพราะว่าแมนยูปีนี้แข็งแกร่งมากอยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนแล้วดูทรงแล้ว ไม่น่าจะหลุดไปที่สามด้วยแต้มทิ้งห่างอันดับสามค่อนข้างเยอะ ทีนี้ครับสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้เราได้เปรียบในการเจอกับแมนยูเล็กน้อยนั่นก็คือโปรแกรมที่มันคั่นระหว่าง แมนยูอ่ะกับเราเนี่ยก็คือก่อนที่เราอ่าพวกเขาเนี่ยเข้ารอบศึกยูเอฟ่ายูโรปาลีกนะยูเอฟ่ายูโรปาลีก รอบรองชนะเลิศเข้าไปเจอกับโรม่าใช่ไหมแมนยู ซึ่ง วันที่สามสิบเมษายนนะครับแมนยูจะเจอกับโรม่า จากนั้นวันที่หนึ่งคือแบบพักน้อยมากครับแต่แต่เดี๋ยวโปรแกรมอาจจะมีการเลื่อนให้อีกนิดนึงอาจจะมาแข่งวันที่สองวันที่สามก็ได้นะครับมันคงต้องเลื่อนให้แหละ แมนยูเจอกับลิเวอร์พูลนั่นแปลว่า วันพักระหว่างเกมที่เขาแข่งกับโรม่าเลกแรก กลับมาเจอกับเราเนี่ยพักน้อยถ้านั้นยังไม่พอแล้วเดี๋ยวเจอโรม่าต่ออีกนะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้แบบตัดกำลังแมนยูได้ดีในเรื่องของการที่ว่าเอ๊ะเขาจะ rotation หรือเขาจะต้องใส่เต็มทั้งสองนัดสภาพร่างกายเราไม่ต้องไปเตะบอลยุโรปแล้วเราอาจจะได้เปรียบ เกมแดงเดือดในเรื่องนี้ นะครับ ทีนี้มาเรื่องต่อไปครับสีสันเรื่องนี้นะครับเจ้าหนูฮาร์วีย์เอเลียตเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ช่วยทำประตูให้แบล็กเบิร์นนะครับยิงประตูชัยเลย สองหนึ่ง นะช่วยให้แบล็กเบิร์นเอาชนะ ดาร์บี้เคาน์ตี้ไป สองต่อหนึ่ง นะครับในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วก็พอยิงได้เนี่ยเจ้าหนูฮาร์วีย์เอเลียตของเราเนี่ยตอนนี้เรียกเจ้าจุกไม่ได้แล้วนะเพราะว่า ผมเขาเป็นแบบสไตล์เซอร์แล้วนะไม่ใช่ว่ามัดจุกแล้วนะ เขาถอดเสื้อออกมาฟึบแล้วก็โชว์เสื้อด้านในที่เขียนว่า อ่าเก้าสิบหก วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ ก็คือ เหตุการณ์ฮิลโบโลแหละนะครับเรียกได้ว่าไอ้เจ้าหนูนี่ รักลิเวอร์พูลจริงๆนะแล้วอยู่เป็นด้วยรู้ทันถึงเหตุการณ์ความสำคัญต่างๆแม้ว่าจะอายุเพิ่งสิบแปดปีแต่ค่อนข้าง เออเริ่มโตขึ้นทั้งทัศนคติแล้วก็เรื่องของฝีเท้านะครับแล้วก็ผลงานก็โอ้โหดีขึ้นเรื่อยๆด้วยแหละไม่ใช่แค่เรื่องที่ทำอันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องอย่างเดียวนะแบบว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ผลงานของเขานี่ตอนนี้ยิงโอ้โห หกเจ็ด ลูกแล้วมั้งแล้วก็แอสซิสต์ไป สิบเอ็ด สิบสอง ลูกแล้วคือแบบ ผลงานดีมากก็เอาใจช่วยครับปีหน้ามีโอกาสที่จะขึ้นมาทดแทนในสล็อตของโซดานชากิรีถ้าเราว่ากันตามถึงข้อมูลล่าสุดที่ถึงข่าวล่าสุดที่ผมอัปเดตให้กันตลอดนะ ส่วนโจโกเมสครับอ่านี่ครับอันนี้คือโจโกเมส ก็อัพ ไอ จี นะครับเป็นคลิปวิดีโอตัวเองออกกำลังกายนะครับอย่างขมักเขม้นเลยอ่ะเล่นไม่ไปนี่มาแล้วนี่ครับ ออกกำลังกายในโรงยิมนะครับ ใน ไอ จี ของโจโกเมสนะครับก็เหมือนกับว่าค่อยๆที่จะกลับเข้าใกล้สู่ สู่นี่นี่อันนี้อันนี้ผมผมเปิดผิดอันนี้อันนี้เออนี่ หัวเข่าเขาเริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะนี่กำลังฟื้นฟูอยู่โอเค นะครับก็ขอให้โจโกเมสหายเจ็บกลับมาเร็วๆนะครับ มาดูกันที่ทาคุมิมินามิโนะนะครับนะ ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ในบ้านเกิดของเขาญี่ปุ่นนะครับถึงเรื่องอนาคตของเขาว่ายังไงกับลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันอะไรยังไงนะครับโดยเขาพูดไว้ดังต่อไปนี้นะครับ เขาบอกว่าการที่เขาจะได้รับโอกาสในทีมลิเวอร์พูลเนี่ยเขารู้ตั้งแต่ก่อนย้ายมาอยู่แล้วว่ามันก็เป็นเรื่องยากกับการที่แบบจะมาเบียดเป็นตัวจริงที่นี่แต่ เขาก็รู้ว่ามันเป็นความท้าทาย ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วดังนั้นเขาบอกว่าเขาไม่มานั่งคิดหรอกว่าเอ้ยในตอนซ้อมว่าเอ้ยกูจะต้องเป็นสำรองตลอดชาติอะไรเชิงเชิงนั้นนะครับเออนะเขาก็เลยแบบ สบายๆชิวๆแบบว่า แบบว่าพร้อมที่จะสู้เพื่อ เป็นมองเป็นความท้าทายอยู่แล้วแต่ทีนี้ ตอนนี้เนี่ยมินามิโนะบอกว่าเขาโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน ผมเป็นนักฟุตบอลซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าในอีกหกเดือนข้างหน้า ผมจะได้ไปเล่นที่ไหน ผมอยู่กับปัจจุบันก็คือปัจจุบันตอนนี้ผมอยู่กับซาแฮมป์ตันมาเล่นยืมตัว อยู่ ตอนนี้ผมก็แค่ต้องการที่จะเล่นฟุตบอลในระดับสูงต่อไป ผมกำลังก้าวไปข้างหน้า ผมทำงานจะทำงานให้หนักไปจนจบซีซั่น ผมย้ายมายืมตัวกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเพื่อต้องการโอกาสลงเล่น ผมไม่ได้ย้ายออกมาจากลิเวอร์พูลเพื่อมาแบบว่าเอามาซ้อมมาพัฒนาในเรื่องของการซ้อมกับที่อื่นอย่างเดียวไม่ใช่ ผมมาที่เซาท์แฮมป์ตันเพื่อมาเล่น ดังนั้นมินามิโนะก็พูดเชิงว่าเขาก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตอีกหกเดือนข้างหน้าว่าเอ๊ะเขาจะได้กลับมามีอนาคตกับลิเวอร์พูลไหมหรือเขาจะต้องย้ายไปที่อื่นต่ออะไรยังไงเขาไม่รู้แต่เขาก็จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดอารมณ์ประมาณนั้น นะ ก็รอดูกันต่อไปครับอนาคตของมินามิโนะ ส่วนเรื่องราวของเบนเดวิสเนี่ยวันนี้มีอัปเดตนะครับจากทางพอลกรอสนะครับนักข่าว ของลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับโดยพอลกรอสเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยเบนเดวิสเนี่ยดูทรงแล้วไม่น่าที่จะได้ลงเล่นไปจนจบซีซั่นนี้ อาจจะไม่ได้แม้แต่ลงเป็นตัวสำรองเลยก็ว่าได้หรืออาจจะได้ลงก็ไม่รู้แต่อาจจะไม่ได้ลงเลยก็ได้เพราะ ตอนนี้เนี่ยคาบักกับฟิลิปทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆคู่เซนเตอร์คู่นี้ และยิ่งบวกกับการที่เพิ่งตกรอบศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเนี่ย แล้วลิเวอร์พูลเหลือแต่โปรแกรมในลีกเน้นๆเจ็ดเกมแล้วต้องลุ้นท็อปโฟร์แบบเน้นๆเนี่ย ดูทรงแล้วลิเจนคอปไม่น่าที่จะส่งแบบฟิลิปลงดื้อๆอย่างนั้นแน่นอนนะ เออขออภัยไม่น่าที่จะส่งเบนเดวิสลงสนามแบบดื้อๆแน่นอนนะครับ นะ ทีนี้ เว้นอยู่เว้นแต่อย่างเดียว ไม่คาบักก็เดวิสเอ้ยไม่คาบักก็ฟิลิปใครเจ็บไปคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับ แต่ที่มันชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งก็คือที่มันชัดเจนเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเบนเดวิสบางทีอาจจะไม่ได้มีอนาคตกับลิเวอร์พูลเนี่ยเพราะว่าลิเวอร์พูลกำลังตามหาเซนเตอร์ระดับท็อปด้วย คือถ้า เซ็นคาบัก ก็คือเซ็นคาบักแต่ถ้าไม่เซ็นคาบักคนที่กำลังเซ็นอยู่คือลิเวอร์พูลต้องการเซนเตอร์ระดับท็อปคือไม่ได้มองเดวิสเป็นอนาคตระยะยาวขนาดนั้นอย่างไรก็ตาม พอกอสบอกว่าลิเวอร์พูลไม่ได้กังวลเรื่องอนาคตของเบนเดวิสขนาดนั้นเพราะ ตอนแรก ก็ไปเซ็นตัดหน้าเซลติกมาราคา หนึ่งจุดห้า ล้านเนี่ยแล้วก็เชื่อว่าเซลติกก็ยังคงสนใจอยู่แล้วก็รู้ดีว่ายังมีเบิร์นลี่ นะ อีกทีมหนึ่งด้วยที่สนใจเบนเดวิสนะครับดังนั้นก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถ ทำเงินจากเบนเดวิสได้แม้ว่าเบนเดวิสจะไม่ได้โอกาสในการลงสนามเลยแม้แต่นัดเดียวไปจนจบซีซั่นนี้ นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องราวของอิบราฮิมาโคนาเต้นะครับกองหลังที่เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ ล่าสุดออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ นะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างบิล โดยถูกสอบถามเข้าไปนะครับโดยเจ้าตัวบอกว่าเออในโลกปัจจุบันเนี่ยนะบางทีเนี่ย มีข่าวลือเกิดขึ้นมากมายและผู้คนเนี่ยต่างก็เชื่อในทันทีที่ได้เห็นข่าว ซึ่งผมยืนยันได้ว่า ซึ่งผมอยากจะบอกว่าผมกับเอเย่นต์ของผมเนี่ยไม่ได้รับโทรศัพท์ใดๆเลยจากลิเวอร์พูลนะไม่มีการโทรติดต่อเข้ามา เออเขาบอกว่า did not get a call from Liverpool อ่าทั้งตัวเขาและเอเย่นนะ ซึ่งเป้าหมายของผมคือการโฟกัสทำผลงานให้ดีที่สุดกับไลป์ซิกในซีซั่นนี้ นะแล้วก็รวมไปถึง ในศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด กับทีมชาติฝรั่งเศสที่รออยู่ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับผมเนี่ยยังเหลือสัญญากับไลป์ซิกอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะแล้วสัญญาของผมก็ยังอยู่อย่างเต็มที่เลยนะครับผมยังมั่นใจแล้วก็ทีนี้ผมเนี่ยไม่ได้ว่าอยากจะมองถูกให้คนอื่นมองว่าเอ้ยผมจะก้าวมาเป็นตัวแทนของอูปาเมกาโน่คือผมอยากเป็นผมมากกว่าใน I am me นะครับผมเป็นตัวผมอย่างนี้แหละนะผมย้ายมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้ว นะผมเล่นกับเขามาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ ผมก็มีเส้นทางเดินของผมดาโยก็มีงานใหม่ของเขาปีหน้าเขาก็จะไปเล่นกับบาเยิร์นเนี่ยใช่ไหมดาโยบาเมกาโน่เนี่ยแต่ส่วนผมก็ก็มีสิ่งที่ต้องทำกับทีมที่นี่ อ่ะก็นี่คือบทสัมภาษณ์ของอูบาเมกาโน่ที่ อ่ะถ้าฟังจากที่เขาพูดคือเขาปฏิเสธแล้วนะว่าไม่ได้คุยกับลิเวอร์พูลผมโฟกัสกับทีมนู่นนี่นั่น ซึ่งมันก็อาจจะจริงอย่างที่เขาพูดก็ได้เขาอาจจะไม่ได้คุยกับลิเวอร์พูลเลยก็ได้แม้แต่นิดเดียวแล้วเขาก็จะอยู่กับไลป์ซิกต่อไปซึ่งก็เป็นไปได้แต่ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นเพียงแค่การให้สัมภาษณ์แบบ ปัดข่าวไปก่อนเพื่อความถูกต้อง เขาไม่จำเป็นต้องออกมาพูดว่าเขาไปคุยกับลิเวอร์พูลอะไรเพราะมันไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาบอกถูกไหมครับเขาปิดไว้อยู่เบื้องหลังได้ แล้วซึ่ง ข่าวเนี่ยมันมาจากทั้งสายหงแดงสายนักข่าวน่าเชื่อถืออย่างออนสตีนแล้วก็สายนักข่าวเยอรมันอย่างคริสเตียนฟอลแล้วก็อีกหลายๆสายข่าวที่มันค่อนข้างมีความน่าเชื่อถืออย่างเช่นฟาบริซิโอโรมาโนก็บอกว่ามีการพูดคุยกับเอเย่นไปแล้วดังนั้น ผมเชื่อว่าอูบาเมกาโน่อ่ะขออภัย ผมเชื่อว่าโคนาเต้เนี่ยเพียงแค่ พูดเพื่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเบากระแสไปก่อนไม่จำเป็นต้องพูดกับสื่อทั้งหมดอันนี้ผมว่าถ้าเพื่อนๆใช้เซนส์ในการฟังดูก็น่าจะรู้นะครับว่าอันนี้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับที่เรื่องของไวจ์นัลดุมกับอ่านเรื่องสำคัญที่ผมพาดหัวไว้ในวันนี้ มาจากสายข่าวอย่างเดวิดลินช์ครับเป็นนักข่าวสายหงแดงที่ปัจจุบันเป็นฟรีแลนซ์นะครับแล้วก็เขียนให้กับหลายเว็บสลับไปแล้วซึ่งรอบนี้ก็เขียนให้กับลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นในเมืองลิเวอร์พูลนะครับโดยหัวข้อเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่า ลิเวอร์พูล พร้อมที่จะตัดสินใจครั้งสำคัญ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยง ในเคสของไวจ์นัลดุมเนี่ยให้มันให้มันเป็นให้มันไปทับซ้อนหรือว่าให้มันไปเหมือนกับเคสที่ผิดพลาดที่อาร์เซนอลเคยทำกับโอซิล หรือสรุปง่ายๆก็คือ ลิเวอร์พูลอ่ะ ก็พร้อมนะครับถ้าเกิดว่าซีดุมไม่ต่อสัญญาก็พร้อมที่จะหาคนใหม่มาแทน ไม่แคร์ไม่แคร์ที่ว่าจะต้องไปมอบสัญญาที่เป็นค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับไวจ์นัลดุม อ่ะนะครับโดยเดวิดลินบอกว่า ลิเวอร์พูลไม่กังวลนะครับที่จะต้องเสียไวจ์นัลดุมออกไป นะครับลิเวอร์พูลไม่ต้องไม่กังวลที่จะเสียไวจ์นัลดุมออกไป แม้ว่าลิเวอร์พูลจะรู้ถึงความสำคัญว่าไวจ์นัลดุมคือตัวหลักที่ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลมาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ตาม ลิเวอร์พูลยื่นสัญญาระยะใหม่สัญญาใหม่ระยะยาวสี่ปีให้กับไวจ์นัลดุมพิจารณาแล้ว ซึ่งของเดิมเนี่ยไวจ์นัลดุมรับอยู่ เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเดวิดลินยืนยันนะแต่ของใหม่เนี่ยก็เพิ่มให้แต่ไม่รู้ว่าเพิ่มเท่าไหร่ ดังนั้นสิ่งที่นักข่าวสายหงแดงรายงานยังสวนทางกับที่โรมาโน่รายงานโรมาโน่บอกว่าที่ยื่นให้เนี่ยเป็นค่าเหนื่อยเท่าเดิมไม่ได้เพิ่มขึ้นให้เลยแม้แต่บาทเดียวแต่นักข่าวสายหงแดงอย่างเดวิดลินบอกว่าเพิ่มให้ แต่ไม่ทราบจำนวนว่าเท่าไหร่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ลิเวอร์พูลจะไม่ปรับปรุงข้อเสนอนี้ไอสิ่งที่วางอยู่บนโต๊ะ ถ้าไวจ์นัลดุมไม่รับก็ไม่แคร์นะครับ นะ ลิเวอร์พูลจะไม่เสี่ยงจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลอย่างที่ไวจ์นัลดุมต้องการ กับนักเตะที่อายุสามสิบย่างสามสิบเอ็ดปลายปีนี้แล้ว นะพฤศจิกายนเนี่ยวันเกิดเขาก็จะเป็น อายุสามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับลิเวอร์พูลมีเคสตัวอย่างที่ ดูแล้ว ต้องนำไปคิดนั่นก็คือเรื่องราวของโอซิลนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยจับโอซิลเซ็นสัญญาระยะยาวแล้วก็ จ่ายค่าเหนื่อยมหาศาล สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งหลังจากเซ็นสัญญาปุ๊บ โอซิลฟอร์มแย่ปั๊บแล้วก็มีปัญหาในทีมมีอะไรต่างๆมากมายฟอร์มไม่ได้ดั่งใจเลย โอบาเมยอง เช่นกันเลยอายุประมาณสามสิบเนี่ยได้สัญญาเพิ่งได้สัญญาเมื่อต้นซีซั่นไปมหาศาลเหมือนกัน ฟอร์มตกแทบจะไม่ยิงเลยและตอนนี้ ถ้าเวลาพอมันมีปัญหาด้วยพอฟอร์มตกแทบจะขายก็ขายไม่ออกเพราะทีมคู่แข่งไม่มีตังค์จ่ายค่าเหนื่อยนะครับหรือแมนยูไนเต็ดซื้ออเล็กซิสมาในค่าเหนื่อยที่โคตรแพง จ่ายค่าเหนื่อยอเล็กซิสซานเชสอย่างแพง แต่ผลงานก็ drop ลงไปผลงานไม่เป็นตามเป้าเช่นกันดังนั้นลิเวอร์พูลคงคำนวณดูแล้วว่าการจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับไวจ์นัลดุมและถ้าไวจ์นัลดุมจะ มีแนวโน้มที่ในอนาคตผลงานน่าจะ drop ลงตามอายุ ก็ไม่ ถ้าจะเป็นค่าเหนื่อยมหาศาลก็ไม่พร้อมจ่าย ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผอ.กีฬาของลิเวอร์พูลเรา ไม่สนใจครับไม่แคร์ครับหมายถึงว่าพร้อมที่จะหาคนใหม่เข้ามา เพราะมันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วที่ผ่านมาหน้าที่ของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผู้อำนวยการกีฬาของเราคือการหานักเตะใหม่เข้ามาทดแทนคนที่ย้ายจากไปอยู่แล้ว แล้วเราก็เห็นว่าหลายๆครั้งไมเคิลเอ็ดเวิร์ดก็หาตัวแทนได้เป็นอย่างดีนะครับ เรามีแนวทางบริหารของเราเราไม่ได้รวยแบบแมนยูเชลซีแมนซิตี้ดังนั้นการหาแข้งใหม่ที่เหมาะสมเข้ามาแทนก็เป็นงานที่เราต้องทำ อันนี้ก็น่าจะได้ทราบถึง เรื่องราวตรงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการหาตัวแทนเนี่ยมันก็มีหลายชื่อใช่ไหมชื่อของตัวแทนมันดูมันมีเยอะมากหนึ่งในนั้นเนี่ยมี อีฟบิซูมานะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยจอห์นบาร์จอห์นบาร์นะครับนะตำนานปีกของเราเนี่ย ก็ ไปให้สัมภาษณ์นะครับในโบนัสคอร์ดเบ็ดนะครับ ก็ไปให้สัมภาษณ์เอาไว้นะ โดยสัมภาษณ์ถึงอีฟบิซูมานะครับว่า โอ้โห คนนี้นี่นะเป็นคนที่มีความสามารถที่เล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลได้แน่นอนเป็นตัวแทนที่เหมาะสมของไวจ์นัลดุมแน่นอนจอห์นบาร์นเขาเชื่อแบบนั้น เขาบอกว่าพูดถึงคุณคุณสมบัติครับบิซูม่าเนี่ยมีความแข็งแกร่ง เล่นเกมรับเนี่ยโคตรดีนะครับทำงานหนักนะเป็นคนขยันเล่นบอลเร็วด้วยแล้วแถม แล้วแถมยังเลี้ยงเอาตัวรอดได้ดีคำว่าเล่นบอลเร็วเขาเขาบอกว่า play quick อ่ะน่าจะหมายถึงคิดเร็วทำเร็วด้วยนะครับแล้วก็ เลี้ยงเอาตัวรอดได้ดีด้วย แล้วก็เป็นคนที่เล่นอยู่ในอังกฤษอยู่แล้วดังนั้นมันเหมาะเหม่งไม่ต้องปรับตัวนะครับ ซึ่งภาพรวมแล้วอาจจะดูเป็นนักเตะที่มีการเล่นที่เน้นเชิงเกมรับ นะกับบทบาทที่เขาเล่นกับไบรตันแต่จริงๆถ้าใครได้ดูเขาก็สามารถเล่นเกมรุกได้ด้วยถ้าต้องถ้าจำเป็นจะต้องเล่น นะครับดังนั้น จอห์นบาร์นเชื่อว่านี่เหมาะสมมากๆก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากๆแล้วก็ รอดูครับว่ายังไงกันต่อนะครับว่าเราจะไปลงเอยที่บิซูม่าหรือลงเอยที่ใครแต่ข่าวมันมีเยอะมากครับกับตัวแทนไวจ์นัลดุมนะครับ แล้วก็มาดูอัปเดตจากสื่อในโปรตุเกสกันหน่อยนะครับเรคคอร์ดนะครับก่อนหน้านี้นี่ผมจำได้ว่า สื่อในโปรตุเกสนี่แหละรายงานว่า ทางฝั่งปอร์โต้อาจจะไม่เซ็นถาวรคืออาจจะไม่เข้ามาคุยกับลิเวอร์พูลในการเซ็นถาวร มาโก้กูยิตนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเรคคอร์ดนะครับสื่อดังของโปรตุเกสยืนยันว่า เหมือนจะเปลี่ยนใจแล้วหรือเปล่าไม่ทราบนะทางด้านปอร์โต้เนี่ย อาจจะเข้ามาคุยกับลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ ถึงการเซ็นสัญญาถาวรกับมาโก้กูยิตอีกทีหนึ่งนะครับ แต่สิ่งหนึ่งสำคัญเลยก็คือทางปอร์โต้เนี่ย เขาจะไม่จ่ายเงินจำนวนยี่สิบสามล้านแน่ นะคือลิเวอร์พูลอ่ะเคยตั้งค่าตัวไว้ตอนซัมเมอร์ก่อน ยี่สิบสามล้านยูโรหรือว่าประมาณยี่สิบล้านปอนด์เนี่ยแล้วไม่มีทีมไม่มีทีมใดจ่ายได้เลยไม่มีทีมใดมีตังค์ซื้อเลยซึ่งถ้าลิเวอร์พูลจะตั้งราคาเดิมปอร์โต้จะไม่จ่ายแน่ปอร์โต้จะพยายามเจรจาแล้วก็ขอค่าตัวที่ถูกกว่านั้น ก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าอนาคตของของกูยิตจะเป็นยังไงมันยังไม่แน่นอนยังคง ระส่ำระสายอยู่แต่ผมว่าถ้ามีทีมที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาน่าพอใจลิเวอร์พูลขายแน่ นะ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกสักรอบหนึ่งด้วยนะครับสำหรับ ผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาธาตุตาจอมทองกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยจุกเสียดท้องเฟ้อช่วยได้นะครับหรือว่ายาถ่ายหนึ่ง สอง สามเป็นยาถ่ายระบายท้องถ่ายสะดุดช่วยได้นะครับห้างขายยาจอมทองนะครับแอดไลน์ไปเลยที่แฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพสั่งซื้อได้เลยนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับมีห้าสาขาในกรุงเทพมหานครนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีนะครับแล้วก็ที่เมงจ่ายสนใจนะครับโทรสั่ง Delivery เลยนะครับศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า ห้านะครับการันตีความอร่อยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ในช่องของผมไว้ด้วยนะครับใกล้จะ สองแสน แล้วตอนนี้ หนึ่งแสนหกหมื่น หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน subscribe แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนกดกระดิ่งด้วย วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ